ดีเนาะในการนำเสนอ ผ่านเรื่องของวิดีโอนะคะโดยทำเป็นรายการอะไรนะโหนกระแสเหรอนะคะ อาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ดูโหนกระแสก็เลยไม่ค่อยรู้ ว่า บอกว่าในเรื่องของการ ก็ขอชมเชยอันดับแรกเนาะในเรื่องของโครงการอาจารย์เองมองเห็นว่า มันสอดคล้องกับมิติการพัฒนาถ้าเราแบ่งเป็นเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนาะ มิติด้านเศรษฐกิจก็คือสร้างรายได้ที่ชัดเจนนะคะให้กับกลุ่มเยาวชน มีการพูดถึงเอาเงินไปต่อยอดเพื่อทำโครงการอื่นต่อไปนะคะตรงนี้ก็ชัดเจน ในแง่ของสิ่งแวดล้อมการพูดถึงลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะตัวนี้ก็ชัดเจนเรื่องของการใช้ปุ๋ย หมักใช้ปุ๋ยน้ำหมักเนี่ยเป็นลักษณะของชีวภาพ ซึ่งสอดคล้องกับโมเดลการพัฒนาเลยในแง่ของ ถ้าเป็นของ BCG อะค่ะเป็น Biotechnology เป็น Bio Economy เนาะก็สอดคล้องตรงนี้ดีมากนะคะ แต่ว่าในแง่ของสังคมเนี่ยก็พยายามทำความเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องของการรวมกลุ่มเยาวชน แต่จริงๆถ้า present ให้เห็นว่า กลุ่มเขาเนี่ยมีเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ก็อาจจะทำให้อาจารย์เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น คือตอนนี้คุยกันสองคนเนี่ยอาจารย์ไม่รู้ว่ามีสมาชิกมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณนำเสนอให้เห็นได้ว่ามีสมาชิกมีคนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็อาจจะได้คะแนนดีขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้า เด็กๆอาจจะต้องไปทำการบ้านเราเองเนาะว่า SDG คืออะไรมีกี่ข้อ ถ้าสามารถนำเสนอ ในภาพรวมที่จะให้อาจารย์เห็นได้ว่า งานของเราเนี่ยสอดคล้องกับ SDG ข้อไหนเนี่ยจะดีมากเลย ก็ไปค้นเอานะคะ SDG ก็ย่อมาจาก Sustainable Development Goal ก็คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งมี 17 ข้อนะคะ แล้วก็ อาจารย์ยังงงๆอยู่กับการนำเสนอเรื่องของว่าโครงการเนี่ยจะมีการต่อยอดไหมถ้าพูดได้ชัดเจน ว่าผมจะขยายโครงการมันดูดีอ่ะนะคะเป็นที่ตอบสนองต่อชาวบ้านชาวบ้านก็ต้องการ แล้วก็ถ้านำเสนอให้เห็นว่าจะมีการต่อยอดของโครงการโดยจะทำอะไรบ้าง ผ่านที่วิดีโอก็จะดีมากนะคะ แต่ก็เห็นว่าสามารถโครงการเนี่ยสามารถ แก้ไขปัญหาลดการใช้สารเคมีสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้อันนี้ ก็ดีแต่ถ้าเกิดว่านำเสนอให้เห็นว่า มัน แก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหน มีเกษตรกรจำนวนเท่าไหร่ที่เข้ามาใช้อะไรอย่างนี้ก็จะดีมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ยังไม่ได้นำเสนอก็คือเรื่องของ การทำโครงการอะอย่างที่บอกอะว่าเข้ามารวมกลุ่มเยาวชนในโครงการได้กี่คนบริหารจัดการยังไงใครเป็นหัวหน้ากลุ่มใครหาผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นำเสนอไง ก็เลยไม่รู้จะให้คะแนนในเรื่องของการบริหารจัดการโครงการยังไง แล้วก็ อันสุดท้ายเป็นเรื่องของผลกระทบเมื่อกี้ก็นำเสนอว่าเกษตรกร ได้ประโยชน์เนาะลดการใช้สารเคมีแล้วก็เรื่องของการเพิ่มผลผลิต แต่ก็ไม่ได้บอกไงไม่ได้บอกให้เห็นว่ามีเกษตรกรอย่างตัวอย่างเนี้ยสักมากน้อยแค่ไหนก็บอกมีเกษตรกรเริ่มสนใจสั่งเข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าสามารถให้ข้อมูลเชิงปริมาณได้อย่างเช่นบอกว่าตอนนี้ ทำไว้4ถังแล้วต้องขยายเนี่ยเพราะว่าถังนึงได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้มันไม่พออะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ข้อมูลได้ว่า เกษตรกรจำนวนมากน้อยแค่ไหนที่เข้ามา ใช้ก็จะดีมากอ่ะต้องเก็บข้อมูลเพิ่มเนาะ แล้วก็นอกจากในชุมชนแล้วมันโครงการของเราเนี่ย มีผู้ใหญ่มีใครในชุมชนเข้ามาชื่นชมอะไรมากน้อยแค่ไหนบ้างก็จะดีนะคะนี่ก็เป็นไปตามเกณฑ์นะเนาะที่พี่เขา เขาเรียกอะไรตั้งไว้ในการประเมินอาจารย์ก็คงจะอธิบายไปตามเกณฑ์นั้นๆอันนี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันรอท่านอื่น <laughs> ฟังจากท่านอื่นต่อ
ก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้ครับเอาท่านละ ตัวแทนเนาะกรรมการท่านละหนึ่งรายงานต่อหนึ่งคนเพราะว่าตอนนี้2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวก็แต่ละ
มีใครอะไรมีปัญหา
กรรมการก็เขียนลงในแผ่นกระดาษนั้นได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายส่งคืนให้กับเจ้าของผลงาน
ค่ะโอเคค่ะ
แต่ละศูนย์ไปนะครับ ก็ ผ่านไป1-0นะครับเพราะฉะนั้น
มันจะให้คะแนนยังไงอ่ะ
เราต้องนำเสนอในเรื่องของเศรษฐกิจก่อนซึ่งก็มีหลายศูนย์นะทำในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวขอพี่ยาจันยาอยู่นะ จันยา
อันนี้วิดีโอจะปิดไปก่อนกัน
ไม่อยู่ อาจารย์ลบก็ได้ช่วยควบคุม
มันจบแล้ว
วิดีโอที่อัดบันทึกข้างหลังด้วยนะครับ คือถ้าอาจารย์พูดจบก็ สต็อปไปก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้าน้องๆนำเสนอก็หันกลับมาบันทึกตรงนี้นะครับผม